สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่คนรัก F1 ทุกคนนะฮะเจอกันกับผมแล้วเช่นเคยครับทุกคนครับวันนี้นะฮะ F1 ไม่มีแล้วนะแข่งขันเสร็จกันไปตั้งแต่เมื่อคืนนะครับใครที่ว่างเว้นไม่ได้ไปไหนยังไงเชิญชวนนะฮะทุกคนวันนี้ในเวลาเที่ยงคืนดึกนิดหนึ่งนะครับก็มารับชม MotoGP นะฮะสำหรับสนามแรกที่ลูเซลกาตาร์ก็ เมื่อคืนก็เสร็จสิ้นกันไปแล้วรอบ sprint ในคืนนี้จะเป็น main race ยี่สิบสอง รอบเต็มๆนะครับสโปทีวีสองนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษค้นหากันเข้าไปนะใครที่อาจจะบ่นนะฮะว่าโอ้คุณปุ้ยครับทำไมฟอร์มูล่าวันไม่อยากจะดูเลยเบื่อนู่นเบื่อนี่อะไรอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเบื่ออะไรแต่ลองไปนะครับยังใครยังไม่เคยเปิดใจดู MotoGP เนี่ยลองไปดูในคืนนี้นะครับอาจจะสนุกกว่าฟอร์มูล่าวันหรือเปล่าผมไม่รู้ต้องไปดูด้วยตาตัวเองนะทุกคนก่อนหน้านั้นนะครับสี่ทุ่มครึ่งก็มีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญนะฮะนัดชี้ชะตาจ่าฝูงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้กับทางหงแดงลิเวอร์พูลกันนะครับเอารักใครเชียร์ใครชอบในคอกีฬาวันนี้กิจกรรมแน่นกันเหลือเกินนะทุกคนแต่ผมเนี่ยก็เบอร์เบอร์นะครับทั้งวันเพราะว่านอนดึกเพราะ F1 มาทั้งสามวันนะครับทั้ง MotoGP ทั้งอะไรอีกเนี่ยโอ้วุ่นวายชุลมุนกันไปหมดเหลือเกินเนาะวันนี้ก็เลยจะถือโอกาสมาคุยนะครับกับเพื่อนๆนะครับคุยกันหลังเกมหลังการแข่งขันในเมื่อคืนนี้ใครที่ พลาดใครที่ไม่พลาดยังไงนะครับลองมาเล่ามาคุยกันที่ว่าเกิดอะไรกันขึ้นบ้างในเมื่อคืนนะ แสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะครับกับความสำเร็จของ Red Bull Racing นะฮะร้อนแรงทั้งเรื่องในสนามเรื่องนอกสนามเลยทีเดียวนะฮะเรื่องนอกสนามยังไม่รู้ว่าจะออกหัวออกก้อยอย่างไรกันบ้างนะครับในบางประเด็นเนี่ยอันนี้จะไม่เล่าหรอกในที่นี่แต่เรื่องในสนามนั้น ยืนหัวแถวคู่วันทูแล้วนะครับแม็กซ์เวอร์สตัปเปนแม้ว่าจะไม่ได้ ชนะแบบขาดลอยเป็น pit stop เหมือนเดิมนะครับแต่ชนะก็คือชนะนะครับจะกี่วิก็ตามนั่นก็บ่งบอกถึงความยอดเยี่ยมความไร้เทียมทานของพวกเขาแน่นอนนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นใครที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของ Max ใครที่ไม่ได้เป็น เอฟ ซี ของ Red Bull ก็คงจะโอ้ยเบื่อเหลือเกินครับไม่อยากจะดูแล้วว่าเออไปดูอย่างอื่นไปทำอย่างอื่นแล้วมันขาดลอยเกินไปแต่ถ้าคนที่รักที่ชอบ Max เป็นทุนเดิมอยู่แล้วที่เป็นแฟน Red Bull ก็คงจะเอาอีกเอาอีกสะใจนะครับอ่าไม่ว่ากันนะครับไม่ว่าเราจะมองมุมไหนก็ตามการแข่งขันก็คือมันได้เกิดขึ้นแล้วและสิ่งที่เราได้เห็นในเมื่อคืนก็ถือว่าเป็นความยอดเยี่ยมของพวกเขาก็ต้องปรบมือให้นะครับในความสำเร็จที่มันเกิดขึ้นในตรงนั้นแต่ เมื่อคืนนี้สิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นความสนุกจริงๆเนี่ยตามจริงทุกคนเชื่อไหมว่าผมผมเนี่ยลืมหัวแถวไปแล้วนะตามจริงกล้องไม่ค่อยได้จับด้วยแหละ เออนะฮะกล้องไม่ค่อยได้จับบางทีเอาเฮ้ย อยู่ไหนตรงไหนกันบ้างแล้ววะเนี่ยอย่างนี้ไง <laughs> กล้องไม่ได้จับทั้งแม็กซ์ทั้งเชโก้ด้วยนะครับรวมทั้งชาเลอแคลร์ก็ไม่ได้เท่าไหร่แต่กล้องจะไป จะไปโฟกัสอยู่หลายคู่เหมือนกันในในเมื่อคืนนะครับที่พอจะนึกได้เนี่ยนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นคู่ของทางเอ่อ Mercedes นะครับดวลกับ McLaren อย่างนี้ คู่แข่งคู่ของ สี่ห้า คันนะครับที่อยู่ในกลุ่มท้ายๆที่ที่จะมาแย่งคะแนนสุดท้ายกันเนี่ย อันนี้ก็หลายคนนะฮะซึ่งก็อัลบอนก็เป็นหนึ่งในตรงนั้น นะครับดูดูตรงนี้นะก็สนุกอยู่เหมือนกันแล้วก็จับตาดูน้องใหม่อย่างนี้นะครับมันก็จะมีเรียกว่าโมเมนต์อย่างนี้แหละที่ที่เรามองผ่านไป นะครับซึ่ง เมื่อวานนี้นะครับคนที่ประสบความสำเร็จแน่นอนว่าเป็นสอง Red Bull แต่ เมื่อมองพวกที่ได้คะแนนมาเนี่ยมีเซอร์ไพรส์กี่คน มีสองคนนะฮะ คันที่เจ็ดเนี่ยเซอร์ไพรส์มาก ก็คือเจ้าหนูโอลิเวอร์นะครับแบลแมนนะฮะเป็นมวยแทนนะ เป็นนักแข่ง F2 แต่มาลงแทนคาร์ลอสไซคาร์ลอสไซต้องไปผ่าตัดนะครับไส้ติ่งมีปัญหาไว้อย่างนั้นเจ้าตัวก็ยังมาได้นะเออยอมรับนะฮะ <laughs> คือคือ อ่าเคยเห็นอยู่เหมือนกันนะคนคนที่ผ่าตัดลักษณะเนี้ยสามารถที่จะมาเดินมาอะไรได้อยู่นะครับอืมก็เห็นเจ้าตัวมาให้กำลังใจนะฮะมาให้กำลังใจ เพื่อนร่วมทีมนะครับเข้ามาใน pit กันอยู่ก็ถือว่าน่าปรบมือให้นะครับแล้วก็สมใจ เจ้าหนู ออลี่นะครับก็สามารถที่จะทำเซอร์ไพรส์เป็นนักแข่ง F1 ใน Ferrari เนี่ยที่อายุน้อยที่สุดในประวัติศาสตร์และห้าสิบแปดปีผมไม่รู้กี่วันนะ แต่น้อยที่สุดก็คือน้อยที่สุดอะ ที่มีโอกาสได้ลงนะครับคืออันนี้วัดหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวจริงเป็นมวยแทนเป็นอะไรเนี่ย สิบแปดปีนักแข่งชาวอังกฤษฮะ ก็มาลงสนามในฐานะมวยแทนแล้วทีนี้ การ qualify เขาก็ทำได้ดีนะฮะเขาออกสตาร์ทคันที่เท่าไหร่คันที่สิบเอ็ดมั้ง ออกสตาร์ท grid ที่สิบเอ็ด แล้วก็สามารถที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรนะคือผลงานได้อย่างโดดเด่นในตั้งแต่ในตั้งแต่ต้น race เมื่อวานนี้คนที่ ออกสตาร์ทเนี่ยมีอยู่สองคนนะครับที่ที่ได้ใช้ยาง ใช้ยาง soft เนี่ยก็มีเขานี่แหละนะครับออลลี่คนหนึ่งแล้วก็ใครอีกนะอ้อวาเทอรี่บอตาสอีกคนหนึ่ง นอกนั้นก็จะ จะเป็น medium หมดเลย มันก็เลยเข้าทางคือคือเรียกว่า ผมก็จะเล่าแบบว่าสัพเพเหระไปเรื่อยเลยครับทุกคนนะอย่าถือสาว่าความกันนะก็จะเล่าแล้วแต่นึกออกประเด็นไหนแล้วกันนะฮะแต่จะเอาให้มันจบที่ละประเด็น อ่าก็อย่าง ที่ใช้เนี่ยก็จะมีสองคนนะใช้ยาง soft เข้าไป นอกนั้นก็เป็น medium หมด รู้สึกว่าเปิดหัวมาเนี่ยก็จะ ชาอ่าไม่ใช่ใครนะเปียแกสลี่โอ้เกียร์บล็อกมีปัญหาฮะ ออกจากเกมไปตั้งแต่ ผ่านไปยังไม่กี่ยังไม่กี่โค้งเองฮะ ยังไม่จบรอบแรกเลยครับรถก็มีปัญหาต้อง retire ออกไป แล้วก็มันมีจุดเปลี่ยนหนึ่งสำคัญนะครับที่ที่ทำให้ให้ผมว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยกับการที่แลนซ์สโตรนะครับไปหม่งกำแพงเนี่ยอ่าโค้งที่เท่าไหร่วะโค้ง โค้งที่ยี่สิบสองโค้งที่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะแต่รู้ว่าล้อหน้าเนี่ยนะครับมันไปไปถูกำแพงหน่อยนึงจุดเปลี่ยนอะ ตอนแรกมองมองตอนแรกมองไม่ออกหรอกก็ต้องมามอง slow motion หน่อยอ๋อนะครับ ไปสะกิดกำแพงแล้วทีนี้อ่าล้อหน้าซ้ายเนี่ย ไปสะกิดกำแพงแล้วทีนี้ รถก็เสียการทรงตัวเพราะว่าตอนนั้นมันมาประมาณสองร้อย สองร้อยยี่ สองร้อยสามราวๆนั้นเป็นสนามนี่เป็นสนามที่ความเร็วสูงแล้วทุกคนทราบดีใช่ไหมฮะ ความเร็วถัวเฉลี่ยนี่สูงมากเป็นรองแค่มอนซ่า พอมาปุ๊บมันสะกิดอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นแหละถ้าถ้าความเร็วมามาสองร้อยขึ้นเนี่ยมันไปสะกิดอะไรหน่อยเดียวต่อให้รถแข่ง F1 เนี่ยมันจะมี downforce ที่สูงกว่ารถยนต์ปกติทั่วไปยังไงแต่อย่าลืมนะครับว่าตรงนั้นมันก็จะมีขอบมีอะไรที่ต้องปีนถ้าเกิดว่ามันไม่มาแบบราบเรียบเนี่ย ปึ๊ดเดียวเท่านั้นนะครับไปเลยหม่งกำแพง เจ้าตัวก็ดีนะครับที่ไม่ได้บาดเจ็บอะไร ก็เดินออกมาด้วยอาการเซ็งๆอย่างกับพระเอกมิวสิกนะครับโดนนางเอกทิ้งอะไรประมาณนั้นนะฮะอกหักมาก็ รอบที่เจ็ด นำมาซึ่งตอนแรกก็นึกว่าจะไม่มีอะไรนะครับอ่าธงเหลืองขึ้นมาแต่ก็มี safety car ขึ้นมานี่นะเป็นจุดเปลี่ยนเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเอาเข้าไปเปลี่ยนยาง หลายๆคนเนี่ยเนี่ยเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ ออลลี่เนี่ยครับเขาเขามีคะแนน จากที่เขาอยู่อันดับที่สิบเอ็ดใช่ไหมฮะสตาร์ทมาแล้วตอนนั้นพยายามไล่ไล่บี้กับยูกิเนี่ยเป็นเป็น scene ที่ผมชอบฮะ ตอนแรกผมยังคิดอยู่ว่าเออ ถ้าเกิดว่าไม่มี safety car มันจะไหวไหมก็คืออาภาษาบ้านๆผมนั่นคือขับแบบนี้เปลืองยางนะอะไรผมคิดในใจนะ ถ้าเกิดว่า ปล่อยไปอย่างเงี้ยเปลืองยางตายละเนี่ยคิดในใจของผมคนเดียวเนี่ย แต่ปรากฏว่ายังไม่ทันไรรอบที่เจ็ดเนี่ยโอ้โหนะฮะฟ้าเปิดนะครับก็คือทุกคนไปเปลี่ยนยางหมดเข้าไปเปลี่ยนรู้สึกว่าใครนะไม่เปลี่ยนมีอยู่ สามสี่ คันน่ะ มีท่านเซอร์ไม่เปลี่ยนมีนอริสไม่เปลี่ยนมีโจกวนยูมีฮาวเคนเบิร์กมีสี่คันนะมั้งครับที่ไม่เปลี่ยน ก็คือไม่รู้ว่าจะใช้แผนไหนยังไงไม่ไม่ทราบนะยังเดาเกมไม่ไม่ออกในตอนนั้นเนี่ยแต่ไม่เปลี่ยน แต่พวกอื่นเนี่ยเขาไปเปลี่ยนหมดเลยนะครับคือเข้าไปเปลี่ยน พอเข้าไปเปลี่ยนแล้วรวมทั้งอัลบอนก็ออกมา พอออกมาเสร็จปุ๊บก็โอ้โหนะฮะนี่แหละ การได้สู้กันคราวนี้สนามนี้มันแซงกันยากในส่วนหนึ่งคือผมผมไม่ มันคงเป็น character ของของสนามด้วยแหละ แม้ว่ามันจะเป็นสนามความเร็วสูงนะครับแต่เราเราได้เห็นว่า หลายๆคนก็จะแบ่งเป็นคู่นะ ที่ขึ้นกันยาก นะครับแม้ว่าจะเข้ามาจ่อแม้ว่าจะมี ดี อาร์ เอส มีอะไรได้เปิดเนี่ยแต่ก็แซงกันยากอยู่ ก็เลยทำให้มันเกิดเป็น moment แห่งการดวลกัน ที่ที่สนุกนะฮะ อ่าก็คืออย่าง เอ่ออย่างออลลี่เนี่ยครับอันนี้จะพูดเยอะหน่อยเด็กใหม่เนี่ย ผมจะชอบตรงที่ว่าเขา สื่อสารกับวิทยุนะฮะด้วยความที่มันก็ตื่นเต้นนะมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมฮะเป็นครั้งแรกอ่ะ เขาก็บอกว่าเออแบบก็จะจี้มาจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้เราก็คิดตามเข้าไปไง คิดตามเข้าไปว่าเออ สงสัยจะไม่รอดแน่ๆว่ะ ดูแล้วยางยางหน้าน่าจะไม่ไหวน่าจะไล่ทันอยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่สุดท้ายก็อยู่รอดปลอดภัยไปในที่สุด นะครับนั่นก็คือเป็นเป็น moment ที่แบบโอ้ลุ้นกันหนักมาก แล้วก็ moment ของท่านเซอร์กับพิอาสตรีนี่ก็ ลุ้นหนักเหมือนกัน ผมไม่มั่นใจว่ากี่รอบนะครับผมก็ลืมนับแต่คิดว่าเยอะพอสมควรนะครับที่พิอาสตรีเนี่ย ขึ้นไปแซงผ่านหน้าท่านเซอร์ไม่ได้แล้วก็ <laughs> รู้สึกเหมือนจะต้องออกนอก track อะต้องคืนลำดับให้ถึงสองหนนะโอ้โหก็เด็กก็พยายาม ในขณะที่ ทันเซอร์ก็เก๋าเกมเหลือเกินนะครับเหมือนขับแบบสอนน้องอ่ะ เออนะผมผมก็ยอมรับนะครับว่า โอเคมุมนี้มันสนุกหมายถึงว่า moment เนี้ยสนุกในการในการป้องกัน คิดว่าจะรอด ก็คิดว่าจะไม่รอดแล้ว สุดทางตรงมันน่าจะได้นะครับมันน่าจะได้แต่แต่จุดเปลี่ยนอย่างหนึ่งก็คือพอพอไปดูข้อมูลเนี่ยจะรู้นะว่า เวลาที่เปิด ดี อาร์ เอส เข้ามาเนี่ยแมคลาเรนรู้สึกจะมีปัญหาว่าความเร็วจะไม่ขึ้นเท่าไหร่ฮะ ปกติการเปิด ดี อาร์ เอส เนี่ยมันจะต้องมีอย่างขี้ๆอยู่แล้วนะ สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปนะครับแต่ปรากฏว่าดูข้อมูลมาเหมือนจะไม่ถึงสิบกิโลเมตรด้วยซ้ำอ่ะ ก็คือศักยภาพมันไม่เต็มที่อ่ะ ทีมอื่นก็เปิดเนี่ยสิวๆเนี่ยสิบห้า ยี่สิบอย่างเงี้ย Red Bull นี่ไม่ต้องห่วงหนักเลย แต่ของแมคลาเรนเนี่ยโอ้โหนะฮะเปิดมาปุ๊บก็เหมือนเร็วขึ้นหน่อยเดียวมันก็เลยไม่พอมันก็ เรี <coughs> ยกว่าถึงก่อนถึงถึงโค้งก่อนนะครับสุดท้ายทันเซอร์ก็ต้องใช้แบบว่าบางเหลี่ยมบางลายได้นะครับใช้ความเก๋าเกมกันไป ในตรงนั้นนะฮะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ มี moment ในเรื่องของ สี่ห้า คัน ที่แย่งหนึ่งแต้มกันนี่แหละ อ่าในกลุ่มนั้นก็จะมีอัลบอนเนี่ยอยู่ด้วยนะครับน่าเสียดายนะฮะน่าเสียดาย มันมันแซงกันยากมันมันมันขึ้นกันมายากเนี่ยมันมันก็เลยทำให้เหมือนเป็นรถไฟอ่ะเหมือนเป็นรางรถไฟนะครับวิ่งต่อท้ายกันไป ฮาวเคนเบิร์กก็เลยได้คะแนนไปเนี่ยเป็นเป็นเซอร์ไพรส์นะครับฮาร์สมีหนึ่งแต้มนะ เออนะครับฮาร์สได้เป็นหนึ่งแต้ม อัลบอนก็จะมาคันที่สิบเอ็ดนะไม่มีฮาวเคนเบิร์กมีอัลบอนมี ยูกินะครับมี โลแกนโอ้นะฮะ ผสมกันอยู่ สี่ห้า คันอย่างเงี้ย อาร์พีอีกด้วยฮะ ก็เรียกว่าขึ้นกันไม่ได้สุดท้ายก็เลยกลายเป็นคนที่คนที่ได้รับผลประโยชน์ไปก็คือฮาวเคนเบิร์กมีเคแม็กมามารวมด้วยไง จุดเปลี่ยนที่ทำให้อัลบอนไม่มีแต้มผมว่าจะเป็นส่วนหนึ่งเป็นเคแม็กไหมอ่ะ ก็เหมือนจะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เหมือนว่าไหมฮะเมื่อคืนนี้ เคแม็กก็โดนปรับไปเอ๊ะมันเท่าไหร่ว่าสองสองครั้งยี่สิบวิไหมถ้าจำไม่ผิดยี่สิบวิฮะ เออขับไป ตอนแรกเนี่ยไปไปเบียดอัลบอนนะครับ พอไปเบียดเขาแล้วรถตัวเองมีปัญหานะฮะแต่แต่ก็โดนท้ายที่สุดก็ไม่รอด รอบที่สองเนี่ยไป กับใครนะนะครับผมก็จำไม่ได้นะฮะกับ แมคคาเรนไหม ที่เหมือนประมาณว่าไม่คืนลำดับนั่นแหละ ก็เลยบวกไปหน่อยๆนะฮะเออยี่สิบวิผมเลยมองว่าไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะครับเคแม็กใน ครั้งที่แล้วในเมื่อคืนนี้นะครับ ไม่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 ค่อยปลื้มเท่าไหร่ บวกไปนะครับบวกบวกหนักกันไปเลยทีเดียวละ ใครหน้าที่จะโดน jump start สุดท้ายไม่โดนแรนโดนอริส อืมสุดท้ายไม่โดนฮะหรือว่าโดนอยู่นะฮะแต่ผมเข้าใจว่าถ้าเป็นในเกมรู้สึกเหมือนไม่โดนนะถ้าผมไม่เบอร์เบอร์ง่วงๆนะฮะ แต่คิดว่าไม่โดนตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าจะโดนหรือไม่โดนแล้วมันเหมือนมันจะโดนอะ <laughs> แต่ก็คิดยังไงไม่รู้นะครับสุดท้ายก็เออแบบแคล้วคลาดปลอดภัยไปเป็นประมาณนั้นนะทุกคนก็ ภาพรวมกันออกมาในตรงนี้ อืมผมจะป้ายยายังไงดีล่ะฮะทุกคนผมไม่รู้จะป้ายแล้วล่ะผมผมว่าเกมมันออกมาเนี่ยมันชวนให้น่าเบื่อผมเข้าใจผมเข้าใจอยู่ฮะคือคือจะไปบังคับว่า ควรจะดูตามผมควรจะคิดเหมือนกับที่เป็น mindset ของผมเป็นแบบนี้เนี่ยมันไปบังคับกันไม่ได้หรอกในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย นะครับคนคนที่ไม่ได้ชอบไม่ได้เชียร์เนี่ยพอทีมของตัวเองมันเสียเปรียบกันเกินไปมันก็จะรู้สึกน่าเบื่อ เอาเป็นว่าผมก็ยังยืนยันแบบเดิมนั่นแหละฮะอย่างอย่างผมเนี่ยผมก็ไม่ได้สนใจเลยนะเอาเอาตามจริงเพราะว่ารู้รู้อยู่นะว่ามันจะออกรูปแบบไหนผมก็เลย ไปไปลุ้นอยู่นู่นนะครับอ่าหลายๆกลุ่มที่ผมบอกมานั่นแหละสี่ห้าคันที่กลุ่มของอัลบอนเนี่ยลุ้นว่าน้องจะได้แต้มไหม ไปลุ้นว่าทันเซอร์จะ defending เนี่ยจะอยู่รอดปลอดภัยไปถึง อรอบไหนยังไงกันบ้าง นะครับซึ่งในท้ายที่สุดแล้วก็แม้ว่าพิอาสตรีจะจะทำได้ไม่ ไม่ดีพอนะครับในในช็อตนั้นเนี่ยแต่เขาก็ดีกว่าแรนโดนอริส เพราะว่าในจังหวะที่เข้าไปเปลี่ยนยางนะครับเข้าไปเปลี่ยนยางอ่ามัน ที่ทันเซอร์เข้าไปแล้ว เหมือนไปเอายาง soft มานี่ก็เป็นเป็นจุด peak จุดหนึ่ง นะฮะ อ่าที่เข้าไปเอา soft มามีทันเซอร์มีแรนโดเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นหนึ่งในจุดเปลี่ยนเหมือนกัน ตอนแรกเนี่ยเรามองว่ายังไงก็ไม่แน่รอดนะ เออแต่มันทำให้ย้อนกลับไปมันทำให้เด็กใหม่ของเฟอร์รารี่เนี่ยหนาวหนาวร้อนๆน่ะ คือคำนวณดูเวลาแล้วขนาดตัวเขาเองก็ยังคิดว่าไม่น่าจะรอดนะยังไงก็ถึงอ่ะ แต่นะครับ ไปไปมามาแล้วมันไม่ถึงแล้วอยู่ตั้งห่างนะครับแทบจะไม่มีผลอะไรเลย เออเลยกลายเป็นนอริสก็ได้ทำดีที่สุดข้ามอันดับที่แปด ทันเซอร์คันที่เก้าไหม นะครับ แล้วพิอาสตรีก็อยู่ในคันที่สี่เฉยเลยนะฮะ โอ้นะฮะเห็นไหม <laughs> ก็เลยทำทำให้ มีเซอร์ไพรส์อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับของเจ้าหนูออยลี่นะครับแล้วก็คันที่สิบโดยฮาวเคนเบิร์ก กันไป อืมเอานะครับน้องเล็กก็ไม่มีแต้มอีก ตอนนี้ทีมระดับรองๆนะครับก็คงมีแต่เพียงฮาร์สนะครับที่ได้หนึ่งแต้มไป เอาเป็นทีมรองนะ ได้หนึ่งแต้มไป อ่าอัลฟาอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ละอ่าทีมสเต็กเนี่ยก็ยังยังยังไม่ยังไม่มีแต้ม นะครับสเต็กก็ยังไม่มีแต้มทีมอ่า วีซ่าแคทแอปทีม อาร์ บี ก็ยังไม่มีแต้ม แอลพีนก็แย่ โอ้ อาร์ พี แอลพีนี่หนักเลยฮะหนักเลย ก็เปลี่ยนแปลง เรื่องของ organize ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็ยังยังไม่ได้ส่งผลอะไรกันมากมายนะครับทุกคนเอ้าก็คงจะนี่แหละฮะภาพรวมออกมานะครับต้องลุ้นกันต่อไปสำหรับ Red Bull ในเรื่องของเรื่องในสนามคงไม่ต้องลุ้นอะไรเยอะ แต่ถ้าเรื่องนอกสนามคงต้องลุ้นนะครับไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วอะ เออนะผมไม่อยากจะเล่าเยอะผมเกริ่นหัวไว้ก่อนแล้วกันว่าเหมือน ด็อกเตอร์จะมีส่วนมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของข่าวของอะไร ที่พวกเราเนี่ยเคยคุยกันว่าเอ๊ะมันมาจากไหนวะอะไรเงี้ย เออนักข่าวใครมันจะวงในขนาดนั้นไปไปมามาเอ้ามีรายชื่อของด็อกเตอร์เชื่อมโยงมา บางกระแสก็บอกว่าไปเคลียร์กันแล้วไม่จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นบางกระแสก็บอกว่าสงสัยแพ้จะแตกจะล่มคราวนี้ผมก็เอานะครับค่อยไปไปตามต่อกันในพรุ่งนี้มะรืนนี้กันต่อไปนะครับอ่ะพูดก็ นี่แหละฮะเรื่องราวของการแข่งขันนะครับก็จะมีประมาณนี้มีเยอะนะมีเยอะนะครับแต่ผมก็ดูดูทั้งทั้งหมดนั่นแหละนะครับดูทั้งหมดแต่เวลาพูดอัดคลิปนี้ผมก็จะไม่พยายามคัดไม่พยายามมีสคริปต์มีอะไรมากมายให้มัน real ที่สุดให้มันมี feel เหมือนประมาณว่านั่งก๊งนั่งดื่มนั่งคุยกันแล้วก็เออแบบเล่าก็เล่ากันออกไปเป็นบรรยากาศที่ไม่ไม่ต้องอิงวิชาการจ๋าอะไรประมาณนั้นนะครับก็ ถ้าบางท่านจะมารู้สึกไม่โดนจริตก็ขออภัยนะครับเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้จริง <laughs> เอาย้ำนะครับคืนนี้ฮะคืนนี้ครับไปไปถ้าใครเบื่อ F1 นะผมผมเรียนเชิญเลยครับไปที่ลูเซลกาตาสนามนี้ก็ใช้แข่งขันฟอร์มูล่าวันด้วยนะฮะในช่วงปลายฤดูกาลก็ค่อยไปว่ากันแต่ในคืนนี้นะครับไปลุ้นรุ่นเล็กนะครับโมโตทรีเนี่ย อันนี้ก็จะมาสามทุ่มนะ ก็จะมีนักแข่งไทยนะครับทัชกรบัวศรีนะครับลงแข่งด้วยนะฮะแล้วก็รุ่นกลางโมโตทูก้องสมเกียรติจันทรานะครับรุ่นนี้ก็ก้องถือว่าเป็นนักแข่งระดับ big name ของรุ่นนี้ระดับตัวเก๋านะฮะ อ่าแต่ก้อง qualify ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับในในรอบนี้ออก grid start คันที่สิบห้านะครับสี่ทุ่มสิบห้านะครับโมโตทูแล้วก็รุ่นใหญ่สุดความมันเร้าใจเนี่ยสุดๆอยู่แล้วนะครับเมื่อคืนนี้ก็โอ้นะฮะคุ้มค่ากับการนอนดึกวันนี้ก็เที่ยงคืนนะครับ MotoGP ไปลุ้นไปเชียร์กันได้นะครับสโปทีวีสองนะครับพิมพ์ภาษาอังกฤษเข้าไป S P O แล้วก็ T แล้วก็ V แล้วก็เลขสองนะครับก็ ลองหาดูหลายๆเว็บแล้วกันนะฮะค้นหาดูบางเว็บก็สัญญาณอ่อนบางเว็บก็ดูไม่ได้นะครับแต่ดูได้แน่ๆครับลองค้นๆกันดูแต่ถ้าใครเป็นคอบอลเนี่ยสี่ทุ่มครึ่งไปให้กำลังใจแมนซิตี้ไปให้กำลังใจลิเวอร์พูลกันนะครับทุกคนโอเคแล้วก็เจอกันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกการ support สวัสดีครับ